คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊ก็ยังคงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานเลี้ยงปิดกล้องละครเรื่องในสวนขวัญเหมือนเดิม สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามตะลุยกองถ่ายมาตลอดนั้นคงจะเห็นพฤติกรรมของบอยที่ได้กลั่นแกล้งมาร์กี้ด้วยตั๊กแตนยางไปหลายต่อหลายครั้งจนมาร์กี้ถึงกับระกำช้ำชอกและความแค้นที่สุมอกของมาร์กี้มาเนิ่นนานก็กำลังจะได้รับการปลดปล่อยในวันนี้
วันนี้นะคะ เรามีแผนล้างแค้น ขอแนะนำ ปีเตอร์ค่ะ นี่คือมิสเตอร์ปีเตอร์ วันนี้หนูจะกำมิสเตอร์ปีเตอร์เอาไว้แบบนี้ แล้วพอพี่บอยมาหนูจะไปถามพี่บอยเป็นไงบ้างอ๋อเนี่ยนะแม่จะ แล้วนางก็จะ คอยดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมิสเตอร์ปีเตอร์ของเราจะแก้แค้นได้สำเร็จหรือเปล่าเอาตายแล้วหนวดเบี้ยวซะแล้ว
และหลังจากที่มาร์กี้ได้อธิบายแผนการกับเจได้ไม่นานบอยปกรณ์ก็เดินทางมาถึง และเขาก็ยังคงไม่รู้ตัว
ตอนนี้ครับชาวตะลุยกองถ่ายก็คงจะรอดูนะครับผมราศีนะครับ พบกับตั๊กแตนยางนะครับก็ยังไงฝากทีมงานตะลุยกองถ่ายจัดหนักให้ด้วยนะครับผม
เราทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ความจริงเขามีเอาคืนผมแล้วครับแต่ว่า skill ในการแก้แค้นของเขาใช้คำว่าห่วยมากผมเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่
แค้นนี้มัน
แค่นี้ เนี่ยครับคือ เลเวลของราศี
พี่หนูขอเอาภาพไปทำ slow motion หน่อยนะให้แบบ
เอ๊ะมาร์กี้คะ แค่นี้ก็ทำให้นอนหลับฝันดีแล้วใช่ไหมคะน้อง คุณผู้ชมคะในวันนี้เป็นวันปิดกล้องทั้งคู่จึงตัดสินใจยกธงขาวสงบศึกและกลับมารักกันเหมือนเดิม
แล้วรู้สึกยังไงได้เล่นกับบอยปกรณ์เรื่องนี้
ก็ตอนแรกๆก็รู้สึกดีใจแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง หลังจากมีตั๊กแตนนู่นนี่นั่นมากมายรู้สึกว่าเราคงเหมาะกับคนอื่นมากกว่า เราคงไม่เหมาะกันแล้วแหละ
สำหรับมาร์กี้แล้วก็ความจริงแล้วผมก็ดีใจนะครับที่ได้กลับมาเล่นละครของมาร์กี้ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ปิดกล้องแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากกว่าเดิมนะครับเรื่องที่ผมแกล้งมาร์กี้เหรอครับก็ไม่ได้มีอะไรจำเป็นต้องขอโทษเท่าไหร่กับมาร์กี้นะครับ
ไม่อย่างนี้เลยเหรอ
มาร์กี้เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งนะครับที่ เรียกว่าหากินกับทีมงานนะครับเอาของมาขายทีมงานนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ ตีกันตั้งแต่วันเปิดกล้องยันปิดกล้องกันเลยทีเดียว ถ้าใครอยากดูคู่นี้รักกันก็คงดูได้แค่ในละครเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะในวันนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษเกิดขึ้นนั่นคือการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเป๊กเปรมมนัส หลังจากร้องเพลง Happy Birthday กันเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่นักแสดงแต่ละคนต้องขึ้นมาโชว์ร้องเพลงบนเวทีกันบ้าง
มาร์กี้ราศี โมนาโมนาโมนา
ไม่สบายอยู่
เออเป๊กเป๊ก เป๊กเป๊ก
เป๊ก
โจโจ้ดีกว่าโจโจ้ผมแพ้กรุงเทพป้างนักคลินทร์กับตั๊กแตน
โอ้ย สรุปว่าจะร้องวันนี้หรือปีหน้าคะเนี่ย
มองไปก็มีแต่ฝนโปรย อยากอยู่ในคืนวันนี้แต่ใจก็รู้ดีเวลาตอนฉันก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้มากี้ราศี
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ในใจ
แอะ เจ๊เชื่อแล้วค่ะว่าไม่ค่อยอยากจะร้องกัน เลย
ร้องเพลงก็ให้เป็นจริงจริงหลอกใครก็ไม่ลงจริงจริง